吧。<noise> ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะบีมมีข่าวดีจะบอกนะคะสดสามนะคะที่อยากจะผิวสวยน,นะคะทานคอลลาเจนมาหลายตัวแต่ว่าไม่ถูกใจสักทีนะคะบีมแนะนําคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะคลลิเจคคอลลาเจนกล่องนี้นะคะทุกคนตัวนี้นะคะ,เ,เ,ะ,คะ,คะ,คะเป็นคอลลาเจนที่มีปริมาณคอลลาเจนที่เหมาะกับร่างกายที่สุดน,นะคะคือในหนึ่งตองเนี่ยจะมีคอลลาเจนมากถึง5,000มิเมิกรัมนะคะซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะกับร่างกายค่ะบอกเลยนะคะว่า,ย,นนวะะย,วายืนหนึ่งเรื่องผิวนะคะย้ําว่ายืนหนึ่งเรื่องผิวนะคะใครที่มี ปัญหานิ้วรอยแก่กวัยนะคะมีริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวไม่สม่ําเสมอผิวแห้งก้านผิวขาดน้ําขาดการดูแลนะคะบีมแนะนำคอลลาเจนคอลลิเจนคอลลาเจนซองนี้เลยนะคะทุกคนในหนึ่งซองมีคอลลาเจนปริมาณที่เหมาะกับร่างกายมากๆนะคะก็คือตัวนี้นะคะสามารถละลายในน้ําเย็นได้เลยนะคะทุกคนรสชาติอร่อยไม่คาวนะคะบอกลาคอลลาเจนขาวไปได้เลยะคะ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะคือทานไปบอกเลยว่า ผิวดีมากๆค่ะทุกคนแล้วคือทานแบบติดใจแบบถอนตัวไม่ออกเลยนะคะที่สําคัญนะคะสารสกัดหลักๆที่โดดเด่นมากๆนะคะก็คือจะมีไฮโดรไลท์คอลลาเจนแบบทายจากป่าประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นกระจ่างใสชะลอไวัยได้ดีมากๆคือบอกแล้วนะคะว่าตัวนี้ยืนหนึ่งเรื่องผิวแล้วที่สําคัญมากกว่านั้นนะคะจะมีสารสกัดในตัวของ ซบัตทอนะคะที่ช่วยในเรื่องของผัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆซึ่งบอกเลยนะคะว่าซองนี้นะคะทานไปแล้วนะคะมีวิตามินเพิ่มถึง15เท่าคือบอกเลยนะคะว่าดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปสุดๆไม่ขาวรสสตรอเบอรี่ดีสุดๆค่ะทุกคนใครที่อยากจะผิวสวยผิวใสผิวอิ่มน้ำนะคะดีแนะนำตัวนี้ที่สำคัญมากกว่านั้นะะช่วยในเรื่องของกระดูกข้อต่ออีกด้วย